ทำเสื้อสูทกันกระสุนน้ำแบบจอนวิคกัน ก่อนอื่นก็มาวัดขนาดตัวกันก่อนครับ วัดรอบแขนไปเลย กว้างเท่าไหร่แล้วเอามาหารสองนะครับ และใช้ถุงที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเลขที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับ ใช้ทั้งหมดสองถุง ใบแรกก็กางออกมาให้เรียบๆแบบนี้เลย แล้วทำการผ่ากึ่งกลางระหว่างล่างขึ้นบนนะครับ ในที่นี้คือปากถุงไปสู่ก้นถุงนะ ให้ได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการผ่าต่อจากเมื่อกี้ จากฝั่งก้นถุงนะครับ ให้ลักษณะเป็นตัวที ฝั่งละประมาณครึ่งหนึ่งของความกว้างนะครับ เสร็จแล้วก็จะเปิดได้แบบนี้นะ ลักษณะเริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ต่อมาเราจะทำพับปกเสื้อนะครับ กะเอาจากกลางลำตัวนะครับ พับออกมาลักษณะนี้แล้วก็ติดเทปไว้นะครับ ตอนนี้ก้นถุงคืออยู่ด้านบนแล้วนะ ทำสองฝั่งเลยนะครับ ลักษณะก็จะออกมาคล้ายๆปกเสื้อละ ต่อมาเราจะมาทำการขยายถุงออกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ยากอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ ถุงมันยังติดกันอยู่นะ มันขยายออกไม่ได้ เราจะทำการตัดจากด้านในนะครับ พับด้านในออกมา ที่มันดูทับๆติดติดกันอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะยากๆงงๆนิดนึง ต้องตัดระวังด้วย ไม่งั้นมันจะขาดทะลุนะครับ ตัดเสร็จแล้วถุงก็จะกางออกได้แบบนี้นะครับ ทำทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วไปเริ่มทำส่วนแขนกัน วัดรอบแขนเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ได้เท่าไหร่บวกเข้าไปอีกสามนิ้ว แล้วก็มาเริ่มตัดถุงดำครับ ตัดด้านก้นถุงออกทั้งหมด ให้ได้ออกมาลักษณะนี้เหมือนมีปากถุงทั้งสองฝั่งนะ แล้วเราก็คลี่ถุงออกนะครับ ให้มันเรียบๆแบนๆเหมือนเดิม วัดและตีเส้นเตรียมตัดนะครับ ในที่นี้คือผมวัดได้สิบสองนิ้ว บวกเข้าไปอีกสามเป็นสิบห้านิ้ว และนำมาหารครึ่งนะ แล้วก็ตีเส้น เพราะเราจะตัดทีเดียวสองฝั่งนะ คู่กันไป ตัดเสร็จแล้วก็มาเตรียมแปะสกอตเทปครับ แปะครั้งแรกให้เราแปะแบบเหลื่อมๆไว้หน่อยนะครับ ตรงนี้จะใช้สกอตเทปเปลืองนิดนึงนะ แล้วก็แปะชั้นที่สองครับ รอบนี้โดยทำการพับขึ้นมานะ พับจากจุดที่เราทำเหลื่อมๆไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็แปะให้เต็มเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็มากางดูนะครับ แล้วก็ลองสวมแขนดูนะ ดูว่ามันติดตรงไหนหรือเปล่า สองแขนสองข้างเหมือนเดิมครับ ต่อมาก็มาทำการต่อแขนเข้ากับตัวเสื้อนะ ตรงนี้ก็ใช้การกะเอาทาบเอานะครับ โดยประมาณนะครับ องศาแขนสูงประมาณไหน ทาบเอาได้เลย ตัดเสร็จแล้วก็นำแขนมาสวมเข้าไปในตัวเสื้อนะครับ ทาบองศาให้พอดี อย่าให้มีช่องว่าง แปะเทปตามรอยต่อให้สนิทไม่ให้มีช่องว่างเหลือเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังและก็ด้านใน แขนอีกข้างใช้การพับครึ่งเข้ามาประกบกัน ถ้าเป็นแบบแล้วตัดได้เลย ทำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ส่วนที่เหลือที่เราตัดแขนเราก็มาทำเป็นเนคไทนะครับ กะแล้วตัดเอาได้เลยตามความชอบ พับและติดเทปให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงาม แล้วก็ใช้สายคล้องแมสประมาณ สองถึงสาม เส้นแล้วแต่ความกว้างของผู้ใส่ มัดให้ได้เป็นห่วงนะครับ ตัดแต่งส่วนเกินให้เรียบร้อยแล้วนำมาติดกับเนคไทของเราเมื่อกี้ เสร็จแล้วไปลองใส่กันเลย ถ้าความยาวแขนมันยาวเกินไปก็สามารถตัดออกทีหลังได้นะ แค่นี้เราก็จะมีเสื้อสูทกันกระสุนน้ำแบบจอนวิคพร้อมลุยสงกรานต์นี้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และครั้งหน้าจะมา ดี ไอ วาย ของเล่นอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะ